ป้า
เขาบ่ได้เอาหรอกขอ
เบิ่งป้าพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
หมักลำไย
ใหญ่ก็ไม่ใหญ่ช้าปลูกมันลำไยก็เราก็เรียกแม่
เจ้าว่าเป็นเจ้าของสวน
ให้ได้ร้านชายค่ะ
ใช่
พอเช็ดให้ได้ตัดอยู่
มาช่องพี่มาพี่พาพี่พาน้องมาเลาะ ไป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  เอ้บุญ
อู้นี่ยานี่ปุ่มนี่
ไปใช้แซ่บบ่ตัวนี้
นาเลย
เอาไม่ไม่ไป
ใส่กระต่ายได้ปะ
บ่นะก็เฮ็ดแล้ว
แซ่บเลย สบายดีสบายดีพี่น้อง FC เบิร์ดสู่กูสู่คนนะพ่อกันคือเก่ากับซ่องสบุญมาบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อวันนี้มาแต่พระธาตุโพนพี่น้องเอ้ยมาแต่ขอพรจากพระธาตุโพนมาเห็นแม่ค้าแคมทางขายป้าเด้อสบายดีเด้อแม่ค้าสบายดีทงเท่าไดนี่หมักลำไยนี่
ตรงละ10,000 กี
ทงละ10,000พี่น้องเอ้ยมีเห็ดปวกเห็ดซีนโอ้เดี๋ยวสบุญสิกลับกล้องก่อนเนาะนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเห็ดปวกแล้วกองเท่าไดอันนี้
30
30อันนี้เห็ดซีนเลยเนาะ
แม่น
กองเท่าไดเห็ดซีนนี่
10,000ลูกหล่ะ
เห็ดซีนกองเท่าใด
เฮ็ดซีนบ่ก็ว่าเพิ่นว่า30
โอ้
บ่ยิบสินจากงานบ่เจ้าฮู้
อ่ะพี่น้องเอ้ยหมักลำไย
มักแต่งเอื้อยนั่นน่ะ
คันอยากได้หลายเข้าไปซื้ออยู่ในต้นมันเด้อล่ะวะต้นละแสนล่ะวะ
ต้นละแสนเขายังตื่นเพียงมาหมด
แม่ค้าเป็นหมื่นหมื่นเท่าใดเนาะแม่ค้าถ้าเฮาเอาเป็นหมื่นหมื่นเท่าใด
มื้อละแสน
โอ้หมื่นละแสนบ่แม่นต้นละแสน เดี๋ยวก่อยสิเข้าไปเบิ่งในสวนเราก่อนเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าอันทั้งสวนนี่เด้อแม่ค้าเด้อ
โดย
โดยโดยอ่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสบุญสิเข้าไปทางสวนก่อนเนาะสิพาพี่พาน้องเข้าไปส้มสวนอันหมักลำไยก่อนบัดนี้พาพี่น้องเอ้ยมานี่มาพี่พาน้องมาแต่ทำบุญเนาะสบุญก็เลยเวว้าพี่น้องต้นหมักลำไยเบิ่งแน่นี่เพิ่นว่าขายหมื่นละแสนสบุญสิซื้อเมื่อไว้กินอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะว้าเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งน้ำกันเข้าไปเลาะสวนหมักลำไยเพิ่นก่อน โอ้ปีนี้หมักลำไยเป็นหลายหลายพี่น้องเอ้ยพุ่นนะสบุญมากับพี่กับน้องโอ้โตเข้ามาสวนหมักลำไยไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งน้ำกันใส่เนาะบ้านนี้พี่โอ้เบิ่งเพิ่นให้ซิมเลยพี่น้องเอ้ยนี่ซิมกันพี่มากับพี่กับน้องเต็มอยู่นะไปเนาะต้นได้แซ่บ สบายดีสบายดี โดย
สบายดี
โอ้ ซื้อหน่วยแถมใบบ่
แถมหมาก แถมใบแถมหมาก
ป้าแซ่บบ่ อะล่ะล่ะมาพี่ลูก
เด้อ
โดย
ตัวใด มักตัวใด
ขอเด้อผู้ใหญ่เอ้ย
กินได้พี่น้อง ป้า
เขาบ่ได้เอาดอกขอ
เบิ่ง ป้าพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
หมากลำไย
ใหญ่ก็ไม่ใหญ่ช้า ปลูกมันลำไยก็เราก็เรียกแม่
เจ้าว่าเป็นเจ้าของสวน
หลานหั้นได้หลานชายหั่น
ใส่
พ่อเช็ดหั้นได้ตัดอยู่
มาส่องพี่ มาพี่ พาพี่พาน้องมาเลาะ ไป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  พุ่นน่ะ
เอายำเลยเฮ้ย ต้นนี้นะ
พุ่นน่ะ มาพี่ มาพี่ สบายดีเนี่ยป้า สบายดี สบายดี
หมากลำไยงาม
อ้าว ผู้ทั้งหลานชายอะไร อ่ะ สบายดีไหม สบายดี
สบายดี สบายดี
พาพี่พาน้องมาธาตุโพน
เหยียบคุกกี้ครับ
ฮะ มาไหว้พระธาตุโพนพี่น้องเลยมาแวะสวนหมากลำไยเนาะ ผู้ทั้งหลานไพร่สบายดีเนี่ย
สบายดี
โดยหลานไพร่พี่น้องเอ้ยกับหลานชายมาแต่ปากเซพุ่น
อู้ นี่งานี่ปุ่มนี่
เป็นไงแซ่บบ่ต้นนี่
งาเลย
โอ้โห พุ่นน่ะ กินฟรีเข้าสวนบ่ต้องซื้อ กินจนอิ่มจังเมือ
กินหลายเพิ่นให้
เอาอันนั้นแนวมาใส่
กินจนอิ่มจังเมือ
เมือกินแต่ปากพวกองค์เม็ดเนี่ยเนาะ กินหลาย
กินอิ่มจังเมือเพิ่นว่าเนาะ กินได้บ่ ห่านได้แล้วว่า จำสิกินแล้วเจ้าบ่ย่าน
แนวกินหลายอะ
น่าจะเข่งหน่อยไผสิเอาใส่นะ ใส่
ต้นได้แซ่บบัดนี้
ต้นนี้คือแซ่บต้น
ต้นใดเว้านะก่อน
บ่ได้เฮ้ย สิขายทันอยู่บ่
มาเหมาเพิ่นเนาะ
บ่ ต้นนี้หล่อนต้นนี้
เอามาตัดไปแล้ว
บ่ เพิ่นมาต้นนี้ ต้นนี้
นี่เพิ่นมักต้น
ต้นนี้ ต้นนี้แซ่บ
ต้นบ่
ลองดู
หาเบิ่งยุงที่มันบ่เมือกนะ ต้นยุงมันแบบแห้ง
เอาพวกใหญ่ๆ พวกใหญ่ๆ อย่าเอาพวกน้อยอะ
เออ เพิ่นบ่มักพวกน้อย
มักใหญ่ๆ ดก
บ่หวานจัง
ๆ ฮะ
ต้นนี้หล่อนนะต้น
ต้นนี้ ต้นไหนซะ
ต้นนั้นนะ
ใส่ เพิ่นเอาต้นนี้ไปไป มื้อนี้มาล่าอันสวนหมากลำไยอยู่น้องเอ้ย นี่บ่
ต้นนี้นะ นี่นะ นี่
มึงมี
แม่น
อันนี้ คือในใหญ่อะ ฮะ คือในใหญ่อะ เอาไปหักไป มาหักเอาแม่ล่ะ หักเอาแม่ มักผัวใดเอาโลดพุ่นนะ พี่ พี่ คือวันพี่
ต้นนี้มันยังไง
มีแต่คุมระเบิดแท้ เป็นตาย้านแท้ เนาะ
มันสิงาม
<laughs> เพราะหมากลำไยจังลกคุมมาระเบิดหลาย จักไร่นี่สวนอันนี้ เฉพาะสวนหมากลำไยนี่ไหน
ต้นจะต้อนไว้บ่มีบ่พ่อใหญ่
ขายปีหนึงได้หลายพ่อใหญ่ปี
โอ้ยบ่ก็พอได้แต่เล็กๆน้อยๆนะ
มันเป็นทุกปีบ่
บ่แล้วว่าปีเป็นเด้อ
ปีนี้ดกเนาะ เอาพัวดกๆแน่พ่อใหญ่
ปีหน้านี่มันก็บ่เป็น
ผู้เอาทั้งเทิงผู้กองลงมาแน่ต้นนะ ก็กองนะงาดกๆนี่
นี่ไอ้โก้นี่
ผู้ไปเอาทั้งมันดก อันนี้ทั้งต่ำนี่
เนี่ยมันลก
ยังบ่พอบ่
พอแล้วจะ
บ่พอโอ้ย
เจ้ามันจะไหว
บ่พอเลย
กินอิ่มใช่เมื่อพี่น้องเอ้ย
เอาเต็มที่พี่น้องเอ้ย
อย่าปากอย่าปากรักเอาหมักลำไยแล้วก็
ปากดิ
อย่าปากพี่น้องเอ้ยรักกินหมักลำไยแล้ว
ปลูกใส่เวลา
4 ปีละปลูกใส่เวลา4 ปีเป็นหมาก
ปรับมันก็เป็นปรับแล้วแต่ว่าเฮาบ่เอาเฮาพูดถึง
ต้องให้ต้นมันใหญ่ก่อน เราว่ามันใหญ่เนี่ย มันเป็นนี่บ่เอาเราให้ต้นมันใหญ่จังเอาเราว่า ว้าพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะสะบุญสะอ่อนเด้เนาะ พุ่นน่ะ
อันนี้ส่วนลายคือล้นตลาดเลย
โอ้
ราคาตก
กะพอแล้วบ่ สองสวนสองตายาย โอ้หลานชายบ่ เด้อโหขึ้นสูงแท้นะ
มีคนมาซื้ออยู่วันนี้ซื้อ
เป็นเอาได้เหมือน
ขัวดกๆเด้อเอาดกๆเด้อก็
หมดเดือนนี่เขาจะมาเอา
เอาปิ ป้า
เขาให้มันแก่ๆกว่านี้จักหน่อยเขาว่า
พากัน
เขาจะลงผักนี่
ทางบ้านว่าซื้อ
ไปก็จะลงปักซีกันได้นี่
ซื้อนี่เด้
อาจจะได้ขายอยู่
ได้ขาย
มันยุ่งลายแล้วมันก็
ยุ่งหลาย
แห้งแบบซี่มันสิแบบ
มื้อนี้วันหยังมื้อนี้
วัน
วันอังคาร
อื่นมื้อฮื้อเนาะ
พอดีหวาน
เอามือแม่นบ่
ยุ่งแบบซี่ครับยุ่งแบบนี้นะ
ลงไปขายนั่นโอ้ย
แม่นว่าไอ้ก็
ฮะเราสิขึ้นแน่ พ่อใหญ่เราสิขึ้นเองแล้วว่ะ
ขึ้นโลดขึ้นโลดบ่เป็นหยัง
ต้นนะฮะ
เป็นฮักซอยกันนี่นะ
เอาฮักเอา
เพิ่นฮักเลย
ระวังเลยระวังเลย
คันคนบ่เจ็บย่านแต่คนเท่านั้นแหละ
โอ้เอาพวดดกๆเด้อพ่อใหญ่เด้อ นี่วังนี่ดกจ้ำเนี่ย
หามาขาย หาซื้ออยู่
10 วัน10 วัน
ใช่พอเลย <laughs> ป้า
โหเนาะ
โพดว่าดก
พ่อแล้วเขาแหละแต่ฉันเล่าหมักหน่อยตรงนี้เหมือนว่า
ไปไป ไป สะอ่อนหมักลำไยเนาะ
ไม่ได้สิอ่อนยัง
เอาง่ายกินจนอิ่มเลยเดี๋ยวนี้
กกนี่ได้บ่แช่บ่กกนี่
หมักง่ายสุด
เอาละเอาละ
ทุกบ่แพงอ่ะ ได้
บ่แซ่บต้นน่ะ <laughs> ยายป้า ป้าโก้
แซ่บ กินมันใหญ่อยู่
ไปกินไม่จนคอแหบพี่น้องเอ้ย
พ่อก็บอกคือเอาพวกใหญ่มาก
นี่มาสวนบักลำไยใส่เวลา4 ปีแล้วว่ะ ออกไปก่อน อยากได้หมากลำไยพี่น้องเลย
อยู่สวนข้าสวนหนึ่ง
คือค่าชวนมาเนี่ย เอาของให้
มาขายมัน
กินจนอิ่มอย่าให้ข่อยเด้อ
บ่ได้ให้
ข่อยย่านแต่
บ่ได้ให้ก็ได้กินอิ่ม บ่ได้ให้ได้กินเลย
มันเป็นตาแซ่บอีเลยเนี่ย ใช้เวลา4 ปีครับบ่
ถามผู้ปลูกนะ
โอ้4 ปีแล้วว่ะ
คอยมีแต่คนมาค่ะ
เจ้าน่ะเป็นลูกแล้วบ่
เนี่ย
โอ้เมีย
ลูกสามคน
อันนี้นะเมียเรา เอ้า
อันนี้เราบ่ได้เฒ่าผมงอกชื่อ
แม่นบ่เออร้านเจ้า
อันนี้อันเมียหันเมียสิเฒ่ากว่าผู้
ให้คิดว่าเจ้าพี่ได้เป็นเมียเรา โอ้แม่นบ่
ผมบอกเอาแล้วเขาก็เขากัน
เรือบ่ว่าผู้นั้นเฒ่าบ่ได้เฒ่าเลยเด้อ
เป็นหัว
น้องชายแห้งๆว่าลูกชายคอยนั่นโอ้ยนี่อีนั่นน่ะยอมได้นะผมนี่อี
เออ
ขายลำไยนะอันมาไผ่คอยนะ
เขางอกเขายอมชื่อน่ะ
เจ้าไปยังมานั่นน่ะนี่น้อยนะนี่น้อยนะอ้าวผมน่ะผม
เดี๋ยวคันเฮานั่นแหละบักที่ลำไยเนาะ
เจ้ากระจุงใบดีได้จังหน่อย
มันจะงามบ่
แม่น เพื่อว่าคนขายว่าฉัน เอาคนอย่าง
นี่มันเป็นยาง
ปิดกระเบิดเต็มมือ
มาปิดซอยกันจนสิเป็นลมกี่นี่
เก่งทำไรเนาะ
จนสิเป็นลม
ตอนเห็นไม้เล่นเดียว <laughs> ไปห้องเลยจะบกมา
แกะกินแกะกินจนท้องอิ่มอยากเข้าจนเศร้าอยากเข้า มาเพิ่นบ่ได้ฉีดยาฉีดหยังบ่อันนี้หมักลำไยธรรมชาติพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้ฉีดยา หมักลำไยธรรมชาตินี่นะ
ลูกคอยให้เจ็บนะ
ป้า
ตามของเขา
จักเฮกตาก็จะเว้านะปลูกหมักลำไยนี่
กลับไป
เฮกตาครึ่งเฉพาะ สวนหมักลำไยแล้ว แต่ว่าคันมันเป็นทุกปีก็สิได้เงินหลายเนาะ
แม่ปีกายนี่บ่เป็น
บ้าเป็นบ้า
ใส่ให้เนี่ย
ได้พอได้
ใส่
จักค่อยใส่ไปซื้อเจ้าใส่เองเด้อ
ใส่เองกองไว้นี่ยางแตกแล้วนะ บ่
ป้องหายใจ
หายใจ
ป้องหายใจคำสั้นได้เหือมันสิออกเนาะ
ล่นใบหมากมันสิล่น
ถือว่าโชคดีแล้วมื้อนี้ ได้ไปทำบุญมาแล้วมาเอาบักลำไยสวนเราพี่น้อง
มาพ่อสวนหมากลำไย
สองเอ้ยน้องเราพากันไปญาติหมากลำไยกัน
บ่อยู่ไปถ่ายรูป
อยู่ไปได้ฮู้ ไม่ต้องถ่ายแล้วถ่าเบิ่งเจ้าของเด้อให้สิเอาไปให้เบิ่งเนาะ ญาติหมากลำไยกัน
บ่ได้ยากนะ
สิ
นา
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
กกไหน
เบิ่งนี่นี่
เอาไม่ไป ใส่กระต่ายได้ปะบ่นะก็เฮ็ดแล้ว
แซ่บเลย
เดี๋ยวพี่
คันว่าไปซื้อเหล้านี่พวกโลละ10,000เฮาคันมากินอยู่สวนน่ะกินฟรีแล้วอ่ะ
เป็นหมื่นแล้วมัน หมื่นละแสน กันบ่ฮอดหมื่นก็บ่ได้บ่ให้หมื่นละแสน
บ้านเนาะ
แล้วขึ้นไปกินข้าวกับหมักลำไย
เดี๋ยวสิติดรถไป
มื้อนี้พี่น้องเอ้ย แต่บุญบ่ได้ไปบ้านน้องอาเบย บางทีอาจสิเป็นมื้ออื่น
เอาลำไยในสวน
พอฝนมาตกว่านนี่ไปบ่ได้มื้ออื่นนี่ ถ้าว่าสบุญไปบ่ฮอดก็แม่นว่า
เด้นี่เด้อ
ถ้าว่าสร้างเพิ่นไปก็แม่นให้เพิ่นตั้งขึ้นเลย โดยโอ้ยแม่ค้าทั้งงามทั้งใจดีนี่ ซื้อหน่วยแถมใบแถมธงล่ะ
แถมถุงแถมหน่วยลำไย
แถมหน่วยก็จนอิ่มเด้อ
กินนี่เฉพาะกินนี่ก็โลนึงแหละ
มาซื้อเด้อ
เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาอุดหนุนใหม่
เจ้าสวนใจดีกินจนอิ่ม
ให้ร่ำรวยเฮงกว่าเก่านะ ป้าปลูกแต่ลำไยนี่บ่
แม่ กับมะขาม
สวน
มะขามหวานบ่
สวนน่ะ
บ้านโนนสะอาด เมืองไชภูทองบ้านโพสีแก้ว
โพสีแก้ว
เมืองไชภูทอง
แขวงสะหวันนะเขต
อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ
โอ้ยสาธุ
เด้อ
มะขามหวานก็ปลูกบ่ โอ้
ทำว่า
เป็นทุกปีบ่ขามหวาน
แม่นเป็นทุกปี
เสร็จจ้ะไปปลูกก่อนเฮาก็ได้
เฮาบ่มี
จักปี มะขามหวานจักปีมันเป็น
เฮาน่ะเฮาบ่มีเลินเฮา
อะล่ะโจมไปรถกันไปลูกของเรา
เฮ็ดบ่เป็น
เอ้ยปลูกไป
ไปลูก โจมไป
รุดปลูกเป็นแถวแล้วแหละ
ไปโจมไป ป้าก็เอาซองบ่
20,000
ผู้ละ20,000เอาไปถุงยางขาดได้
ฮักอะไรจักหมื่นเราขึ้น
ซองนี่เด้
อาจจะไปเดี๋ยว
เอาไปล่ะ
40,000 60,000
ของเฮาซองบ่เป็นสี่ ซื้อมือไว้กินนี่แหละกินแน่ขายแน่มีผู้ซื้อก็ขาย บ่มีผู้ซื้อก็เมื่อตากไว้มันแห้ง
อ่อนอีกเนาะ
พอยังเย็นอยู่ได้
เฮาสะออนหมากลำไย
นี่ก็เตี้ยนะ
เอาใจให้ซะถุงนึง มันเด้
อันนี้นะเป็นนั่นเป็นป้า
โอ้
มาแต่พุ่นบ้านหุ่งสาดเมืองพระลานพุ่น
อืม
คอยนั่น
เอาบ้านเจ้าอลีน่ะอยู่ไส
บ้านอันนี้แหละร้านแหละนี่นะ
โอ้
แล้วก็ไปเอาหัวอยู่พุ่น
เออเออเออบัดนี้ลูกสาวเจ้าบัดอยู่ไทย
ขายหมากลำไยแม่นเอาในเอาขึ้นเอาในกกอ้าย มาขาย
เพิ่นเว้าหยอกลูกชายล่ะสิแต่งเอาเฮ็ดลูกเขยล่ะว่ะ โอ้ยแต่งให้อยากได้แล้วเนาะล่ะ
อยู่ใช้อันลูกเขยนี่
อยู่บ้านโคก
บ้านโคกไงนะบ่
แม่น
โอ้ยคอยใกล้ๆเซนูนี่แห้งรู้จัก
ไปน้องกันเบิด
มา
โอ้บัดนี้แหละสิได้เป็นดองทั้งพี่เนาะ
คนมันอึดคน
อึดคนบ่
อึดคนอัน
แค่คนก็ดี
ขี้ดินน่ะมีหลายสิพวกเคลื่อนได้คน30บ่อนพุ่น
ป้า
30หลังพุ่น
ตอนเด้
หักบ่มีแนวอื่นพุ่นยาก
เออมีแต่ดิน
มีแต่ดินหลาย
มีดินก็หั่งแล้วคนน่ะขายดินเอ้ยเอาว่าหยอกในตู้เราพี่น้องเองบ่มีผู้ชายแล้ววะ
ยายเอ้ย ผัวก็ตายได้20 ปีแล้วก่อนนะ
โอ้ มีลูกจักคนเจ้าน่ะ ได้ยินบ่ มีลูกจักคนเจ้านั่นมีลูกจักคน
สี่คน ลูกสี่คนลูกชายเอาเมียเบิดแล้วแต่ง
โอ้
แต่งให้เรียบร้อยอยู่เฮือนไผเฮือนมัน
เหลือแต่ลูกสาวล่ะ
เหลือลูกสาวหล่าอยู่กับแม่
โอ้
หากับลูกไปหาเงินมาเฮ็ดเฮือนบ่มีเงินอยู่
เอาเพิ่นยังว่าสิเอาสิแต่งเอายังว่าอยู่
บ่แพงเด้อแต่งเอาผู้หญิง
เท่าไรเท่าไร
โอ้ยงัวตัวหนึ่งกับเงินล้านหนึ่งก็พอแล้ว
โอ้ยบ่เป็นหยัง อันนี้เพิ่นสิมา บ่แม่นเราให้เต็งแต่งได้เราสิแต่งเอง
งัวตัวหนึ่งเงินล้านหนึ่งโตตายแหละ เอ้า
เขาแต่ง
ไม่ได้ลุกเลยเนาะ
เขาแต่ง
เป็น
เขามา
คะแนนเข้ามาเนาะ
ร้อยคนพันคนก็มีแต่เจ้าผู้เดียวเล็กคิดไปนี่
ผู้หญิงดีบ่ท่อผู้ชายชั่วผู้หนึ่งเฮ็ดตู้ก็บ่เป็นผู้หญิง
โอ้
บ่ได้แต่เว้า
ร้อยคนพันคนเห็นแต่เจ้าผู้เดียวบาทนี่ เว้าแบบนี้บาทนี่
มีแต่อันนั้นก็นักอันนี้ก็นักได้เฮ็ด
ผู้ชายมาโยบุตรรถบ่โอ้ย
ผู้ใหญ่ผู้ชายย่อขึ้นแล้วขึ้นโลดล่ะ
เป้าเข่าก็ชี้แต่ผู้ชาย
หาแม่บักหล่าไปเลยเนาะ
ตั้งว่าถือก็ดีเป็นไง
แม่เฒ่าก็ช่องขี้ใจดีอยู่เด้
เอาก็ใจดีแล้วแม่เฒ่าก็เคยจน แม่เฒ่าเคยจนนะ แม่เฒ่าบ่ค่อยรวยนะเคยจนนะ
น้ำยงน้ำยา
เออหลาน
จนคือกันนั่นแล้วผู้ใดก็ได้เนาะ
จนก็ยากขอเพียงแต่น้ำใจพากันเฮ็ดกันทำ
แม่นแม่นแม่น
ให้ประกอบเอาเงินบ่ให้ประกอบเอาเงิน
คันเฮาบ่ซอกบ่หาก็บ่มีเองเนาะ
ขอเพียงแต่อย่าเจ็บอย่าจนและซอกหา
อย่าเจ็บอย่าไข้เนาะอยู่ดีมีแฮง
จนก็อย่าเฮ็ดหาได้
ผู้ใด
3โล
อายแล้วไปแล้วผู้ ลูกเคยอายไม่เฒ่าเว้าไปแล้วผู้ไปหาหมักกินหมักลำไย
ก็ยากก็ยากขอแห้งแพงคน
เอ้ยเนาะ
บ่ให้น้าปากเลย
น้าปากเลยโมโก้น้าปาก
ยกกินหลายว่าจะกินข้าวอิ่มเลย
ปลากินอะไรล่ะ
ยอมต้นนั่นยอมต้นนี่รถ น้าปากเลย
คือบ่เอาให้มันพอโลด เฮ้ย คือบ่เอาให้มันพอโลดหมื่นนึงโลด
เอาหมื่นนึงแล้วได้ซ้ำหมู่คันว่าบ่เอาฮอดหมื่นแล้วบ่ได้ซ้ำหมู่
เออ
บ่ได้ซ้ำหมู่
เอาบาทนี้จ่ายเงินได้พี่น้องทงละแสน เดี๋ยวจ่ายเงินเพิ่นกัน
เครื่องนึง
ผู้ละ200,000พี่น้องสองทง
ซื้อมันใหญ่เด้อ
บ่ซื้อแล้วก็เวลาไปอัน เห็นไหมล่ะ เห็นไหมไม่เท่าสิแต่งล้านหนึ่งกับงวดตัวหนึ่ง เอาอยู่ว่าลูกชายลูกสาวเรา
ลูกสาว
ฮะเอาว่า
ย่านลูกสาวเพิ่นบ่เอา
อย่าลูกสาวเพิ่นบ่เอาแล้วว่ะ
เสลมกันซะก่อนอย่าเข้า
โดย อย่าลูกสาวบ่เอาแล้วว่ะขอบใจหลายๆเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้า
ขอบใจแล้ว
ทั้งกินอิ่มให้ปีหน้าให้เป็นดกกว่าเก่าเด้อ ไปก่อนเด้อมื้อนี้เด้อเดี๋ยวมื้อหน้าผู้ใดสิแวะมาใหม่เด้อ
อยู่ยาวอันนั้นก็ซื้อต่างหากเด้พูดชิปก็ซื้อต่างหาก
ไปไปพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิไปก่อนบัดนี้เนาะ สบายดีเด้อสบายดีเด้อทุกคนเด้อ
เด้อเอิ้นดองก่อนดองเอิ้นดองก่อนเด้อ
โดย โดย ขอบใจหลายๆ ป้า เอาซื่อๆ ได้บาดนี้ แถมบ่นี่ ลุบທຶนเรา
ไปปิดเองดิ ลุบທຶนเนาะ
เอาเมียนซะเนาะ เกรงใจดองเด้อเฮ้ย
ดองยังบ่ทันได้แต่ง ไปเอาลำไยเรา
ไป บัดนี้
กงเตี้ยปิดนะ
ไป กลับบ้านกลับซองพี่น้องเอ้ย บาดนี้
กลับเลยสวย แม่ของไผก็ติดกัน 11 โมง
อะไรจะได้ฝนตกห้ำได้นี่
บ่ายโมง 11 โมง
ไปซะพี่น้องเนาะ เฮามาแต่ธาตุโพนก็เลยแวะมาซื้อหมากลำไยอยู่สวนเพิ่น สำหรับคลิปนี้สบุญสิขอตัวลาพาจากพี่จากน้องไปก่อน ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่เข้าเบิ่งเข้าชมคอยติดตามและก็ให้กำลังใจ สำหรับคลิปนี้อำลาพี่น้องไปแล้ว สำบายดี